สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้า แล้วก็สวัสดี FC และก็ผู้ติดตามทุกๆท่านครับผม วันนี้ก็ จะมาให้ความรู้กับ มือใหม่ที่อยากหัด ขับ10ล้อครับผม ขับไม่ยากครับผม รุ่นที่ผมขับอยู่นี้ก็เป็นรุ่น Hino QDR 6 Speed เดินหน้าครับผม เป็นเกียร์ทรงนี้ไม่ใช่ทรงดีดเหมือนคันนู้น เป็นเกียร์ธรรมดา แต่ขับง่ายกว่า ไม่ต้องอะไรบ่อย ไม่ต้องไปดีด ไม่ต้องไปยิง <laughs> ไม่ต้องไปเสียเวลา แต่ไอตัวดีดตัวยิงตัวนั้นมันก็รถมันก็แรง มันแรงมาก ขี้เกียจขับแรง ขับแบบไม่ค่อยแรงไปธรรมดา ก็การขับ เดินหน้า ก็ถ้าเป็นรถ มีน้ำหนักหน่อยก็เข้าเกียร์2ครับผมพลิกกึก กดลงเป็นเกียร์2ถ้ารถมีน้ำหนักก็แค่ออกตัวเลื่อน แล้วก็ปล่อยเด้งกลับปุ๊บมันจะอยู่มุมตรงที่เบอร์3เราก็เดิน3ต่อ4ก็ลงตรงๆครับผม5 5 5ก็บิดมาเหมือนเกียร์รถกระบะ ชึบเกียร์5เกียร์6ครับผมเกียร์ R ก็คือ เกียร์ถอยหลังครับผม เกียร์ R ก็คือเกียร์น้องน้องพ่อ <laughs> ประมาณนี้ครับเบรกมือก็จะเป็นรุ่นนี้ขับไม่ยาก ก็จำไว้เดียวถ้าเป็นรถเปล่าก็สามารถ ออกเกียร์3ได้เลยก็คือเกียร์จะอยู่มุมตรง ดันขึ้นตรงๆออกถ้ารถเปล่าก็ใช้เกียร์3ได้เลยครับ3 4 5 6เดินหน้าแค่นี้ครับผมถ้ารถมีน้ำหนักก็ออก2ออก2เลื่อนขยับพอขยับนิดนึงก็ ดันปุ๊บขึ้น3 4 5 6สำหรับมือใหม่นะครับผม ก็ให้ความรู้เล็กๆน้อยๆตัวนี้ก็จะเป็น ที่ปัดน้ำฝนครับผมเบอร์1เบอร์2เบอร์3ตัวนี้ก็จะเป็นช็อป แวบเดี๋ยวแป๊บนึงมันก็จะขึ้นอย่างนี้ เดี๋ยวปล่อยชาร์จ นี่ครับ ช็อป กดลงทีจะเป็นช็อป ชะลอความเร็วลงนิดนึงครับผม หรือช่วงจังหวะลงเขา หรือช่วงจังหวะไม่ต้องการใช้เบรกแต่ใช้ช็อปช่วยมันเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับผม ฝั่งนี้ก็ ไฟหน้าครับผม อันนี้ไฟหรี่ บิดขึ้นก็เป็นไฟสูงไอไฟหน้า เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายรุ่นนี้ไม่ยากครับผม สบายสบาย คันนี้ดีหน่อยติดตั้งจอเอาไว้ดู หนัง ขับไปก็ดู โน่นดูนี่เวลา รอเวลาลงสินค้ากับลูกค้า
I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out.
ก็จะดูได้แบบนี้
Everything.
สำหรับคลิปนี้ก็ฝาก สำหรับมือใหม่ด้วยนะครับผมไม่ยากอย่างที่คิด กะระยะ เดินหน้าถอยหลังมุมเลี้ยว โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะมีประโยชน์เล็กๆน้อยๆ อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ครับผม